สวัสดีครับ วันนี้มี d-max มาจัดโปรโมชั่นกันนะครับผมมีทั้งตัวต่ำตัวสูงแคป 4 ประตู มีทั้งแบบเดิมๆ แล้วก็จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้ว ดู นี่ตัวเตี้ยนะจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วผ่อนเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก6,000 กว่า 7,000 ประมาณนี้ มีตั้งแต่ปี 2018 ขึ้นไปนะจนถึงปี 2021 เลย อันนี้มาดู 4 ประตูตัวต่ำกันบ้าง นะคันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 8,000 เท่านั้นเอง ปี 2021 ดูจัดทรงวงล้อมาเรียบร้อยแล้วอย่างสวยเลยนะ ผมรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทุกคันเลยนะแล้วก็มีรับประกันซ่อมศูนย์ให้ด้วย อีก 3 ปีกันไปเลยนะตัวสูงก็มี นี่อันนี้แบบเดิมๆถ้าใครสนใจนะ อยากจะให้ผม จัดทรงลงล้อให้ใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวจัดทรงลงล้อให้ เฮ้ยคันนี้สีส้มแป๊ดเลยคันนี้แบบเดิมๆนะใครสนใจเข้ามาผมจัดทรงลงล้อให้นะทุกคัน รับประกันด้วยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำออกรถไม่ยากนะ ถ้าสนใจติดต่อกันเข้ามาเลยครับ